เออ มาสมัครเป็นรปภทำไมล่ะยังหนุ่มยังแน่นอยู่แท้ๆอืม
Lovely Kids Thailand
นี่เด็กใหม่ทำให้มันสะอาดสะอาดรู้ไหมฉันกำลังปั่นเงินอยู่
ครับครับพี่
นี่ไอ้น้องมานี่ดิมานี่ดิ
ครับครับ
เร็ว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  ชักช้าเดี๋ยวก็โดนหรอกมานี่
เอ่อครับมีอะไรเหรอครับ
เข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เออ
เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งฝากเฝ้าจุดดีๆด้วยนะ
เอ่อ ได้ครับ
ใช่วันนี้บอสนัดพบลูกค้าด้วยนะ
เออขอโทษนะครับกรุณาแลกบัตรก่อนเข้าออฟฟิศด้วยครับ
ว่าไงนะ
ไม่ทราบว่าติดต่อเรื่องอะไรกันเหรอครับกรุณาแลกบัตรด้วยนะครับ
เพิ่งมาทำงานใหม่เหรอ ถึงไม่รู้ว่าพวกฉันเป็นใคร
ใช่ครับผมมาทำงานวันนี้วันแรกเลยไม่ทราบว่าพวกคุณเป็นใครครับ
ถึงว่าล่ะทำไมถึงตาต่ำพวกฉันเป็น
เนี่ยคุณปาหนันเขาเป็นเจ้าของบริษัท ส่วนฉันเฟิร์นเป็นประธานบริษัท
เจ้าของบริษัท
ส่วนนี่คุณออมสินรองประธานบริษัท
ขอโทษครับพอดีผมไม่ทราบว่าเป็นคนใหญ่คนโตของบริษัทนี้เออคราวหลังผมจะระมัดระวังตัวให้มากกว่านี้ครับ
แกดูมันสิ เชื่อด้วยอ่ะ
นี่พวกคุณหลอกผมเหรอครับสรุปพวกคุณเป็นใครกันแน่ครับ
ทำไม เป็นแค่รปภอยากจะมีปัญหากับพวกฉันเหรอ
เออมีอะไรกันเหรอครับคุณออมคุณปาหนันคุณเฟิร์น
ก็ไอ้รปภใหม่คนนี้นะสิ มันไม่ให้ฉันเข้าออฟฟิศ
น้องทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเชิญเลยครับคุณเชิญเลยครับ
สั่งสอนด้วยนะ วันหลังจะได้ไม่ต้องมาทำให้พวกฉันอารมณ์เสีย
ครับได้เลยครับไอ้น้องเดี๋ยวไปเช็ดรองเท้าให้พวกคุณคุณเขาด้วยนะ
เออ
ได้ยินไหมเนี่ย
ครับครับ
เสียเวลาจริงเลย
เอาไปเช็ดให้เขาสิ
ครับครับ
อ่ะเช็คให้ฉันก่อน
ได้ครับ
อุ๊ย บอส
มัวทำอะไรกันอยู่อ่ะ ฉันบอกให้มาไวๆ จะได้รีบไปพบลูกค้า
ขอโทษค่ะบอส
ขอโทษค่ะ พอดีว่ารถมันติดอะค่ะบอส
ไม่ต้องมาอ้าง รปภเงยหน้าขึ้นมาสิ พวกเธอไปเตรียมเอกสาร ส่วนเธอรปภไปพบฉันที่ห้อง
ค่ะ ค่ะ
โดนแต่เช้าเลย
ช่วยไม่ได้อยากมาสายเอง
ก็ไอออกมาสิขับรถอ้อมโลกอยู่ได้
บ่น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 ขี้บ่นเหมือนบอสเลยนะป้าหนัน
เออพูดถึงบอสเธอคิดว่าบอสเรียกรปภเข้าไปทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ บอสเขาก็อยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้วด้วย เจอรปภหนุ่มๆเอ้ย
โอ้ยพวกเธอนี่คิดดีๆกันไม่ได้เลย รีบๆเตรียมเอกสารกันเถอะ เดี๋ยวบอสเขาก็วีนอีกหรอก
อืมอืม
ไปเร็วไปเร็ว
เออ มาสมัครเป็นรปภทำไมล่ะ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่แท้
อุ้ยขนลุก
ก็ผมไม่มีวุฒินี่ครับ จะให้ทำยังไงได้
ๆ อยากเป็นผู้จัดการไหมล่ะ
อยากครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฟังก่อน
ถ้าอยากเป็นต้องทำยังไงล่ะ อืม
โอเคไหมครับตรงนี้
โอเคเลย หนักกว่านี้ก็ได้นะ
ทนฟังไม่ไหวแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ
อืม สุดเลย เออ มองอะไร มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ
อุ๊ยพวกเราคิดอะไรพวกเราไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอกสารพร้อมแล้วค่ะบอส
เธอลงไปทำงานก่อนไป
ครับบอส
แล้วพวกเราล่ะจะไปกันได้ยัง เดี๋ยวพวกเราไปรอที่รถนะคะบอส ป้าหนันเมื่อยไหมเดี๋ยวนวดให้
ตรงนี้เลยเธอ ตรงนี้เลย
ออมหลับไหมไหมเดี๋ยวนวดให้นะโอ้โห
เฮ้ย ไอ้น้อง หยุดกวาดก่อนดิ ฝุ่นมันเข้าจมูก
ได้ครับ
โอ๊ยไม่เรื่องเลย หน้าไล่ออกจริงเลยเชียว
โทษแต่คนอื่นไม่เคยโทษตัวเองเลย คุยกับลูกค้าก็คุยด้วยกัน
นั่นน่ะสิ
คิดว่าหงุดหงิดเป็นคนเดียวหรือไง
พวกข้อสู่วัยทองก็อย่างนี้แหละ ชอบบ่น จู้จี้ มอง อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนยิ่งอารมณ์เสียอยู่
อารมณ์เสีย แล้วมาเกี่ยวอะไรกับผมล่ะครับ
ไอ้นี่ เดี๋ยวนี้เป็นคนโปรด แล้วกล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย ไอ้น้อง ขอโทษคุณคุณเขาสิ
ทำไมต้องขอโทษ เอะอะโมโหอะไรก็มาลงที่รปภแบบนี้มันใช่เหรอ
โอ้โห สงสัยมันจะวอนรปภจับตัวมันไว้สิ เร็วสิ
ครับ
ทำอะไรกันน่ะ พวกเธอทำอะไรกันน่ะ ทำอย่างนี้ได้ไง
ทำไมบอสต้องโมโหขนาดนี้ด้วยล่ะคะ หรือว่ามันนวดเก่งคะบอส
พวกเธอพูดอะไรกันน่ะ
กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้อง อย่าบอกนะคะ ว่าสิ่งที่พวกเราเห็นน่ะ มันไม่ใช่
มันจะใช่ได้ยังไงล่ะ ในเมื่อเขาเป็นลูกชายของฉัน
ลูกชาย
ลูกชาย
คุณแม่ครับ ผมไม่มีที่ไปจริงๆนะครับ
ไม่มีที่ไปเหรอ แล้วตอนที่ฉันไปรับแกอ่ะ แกพูดว่าไง
คุณแม่ครับ ตอนนั้นผมเพิ่งสิบขวบ จะไปรู้ภาษีภาษาอะไร แต่ตอนนี้ผมไม่เหลือใครแล้ว คุณแม่รับผมเข้าทำงานด้วยนะครับ ตำแหน่งอะไรก็ได้ ผมทำได้หมดเลย
ถ้าแกอยากทำ แกก็ไปสมัครเองก็แล้วกัน ฉันจะไม่ยุ่งกับแกเด็ดขาด
คุณแม่
นั่งลง
ครับคุณแม่
เธอทำแบบนี้ทำไมเช็ค
คุณแม่ครับ ผมถามจริงๆเถอะครับ คุณแม่เกลียดผมขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมรู้ว่าคุณแม่เกลียดคุณพ่อ แต่ผมเกี่ยวอะไรด้วยล่ะครับ ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ ผมไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าคุณแม่ไม่ต้อนรับผม ผมไปก็ได้ครับ
เดี๋ยวก่อน นั่งลง
ครับคุณแม่
ไม่มีแม่คนไหนหรอกนะ ที่ไม่รักลูก
คุณแม่ งั้นก็แสดงว่าคุณแม่หายโกรธผมแล้วใช่ไหมครับ
อืม แม่ไม่โกรธเช็คแล้วแหละ
ขอบคุณครับคุณแม่
เออ แล้วมาสมัครเป็นรปภทำไมล่ะ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่แท้
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะ
ๆ เช็ค เป็นไรบ้างเปล่าลูก
เออผมไม่เป็นไรหรอกครับคุณแม่
ฉันจะตัดเงินเดือนพวกเธอ
ถึงผมจะไม่ใช่ลูกของคุณแม่ เป็นแค่รปภ พวกคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำกับผมแบบนี้ เพราะพนักงานทุกคนก็มีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand